มื้อนี้มาเลาะเก็บผักหวาน มาผู้เดียว สิมียอดบ่นี่ มาลองเลาะเบิ่ง เบิ่งกันว่าสิได้บ่ผักหวาน ผักหวานป่งแล้ว ก็เลยลองมาเลาะเบิ่งในโคก ไปติดตามกัน เบิ่งต้นผักหวานพร้อมว่าเป็นต้นใด ไปเก็บหวานกันเลย ถ้ามียอดว่า โคกผักหวาน มาเลาะเก็บ มาเลาะหาเบิ่ง ก็ว่ายอดมันป่งแล้ว จักมันสิป่งไว้บ่นี่ โอ้ ต้นน้อย มันป่งอยู่ ยอดได้ นี่ต้นหวาน ป่งยาวแล้ว วะนี่ มันบ่ป่ง ป่งแล้วนี่ แต่ว่ามันสุดยอดแล้ว ฝนบ่ตกห่ำ ไปเบิ่งต้นไม้ หาต้นอื่นมี เลาะโคกนกกระโดกฮ้อง โอ้ ยอดโป่งยาวแล้ว มีคนมาเก็บ ต้นน้อยกำลังโป่ง มื้อนี้โป่งจนใบแก่เบิดแล้ว พุ้น ใบแก่เบิด นี่กำลังโป่ง เอา เอา เก็บไปเรื่อย สะสมไป เนี่ยผักหวาน อันนี้กำลังโป่ง ปีนี้ ไปเบิ่งต้นไม้ นี่แก่แล้ว ฮอยคนเด็ดแล้ว ไปเบิ่งซอยผมยัง คือยังยอดขาวๆ มันลักโป่งอยู่บ่ มาผู้เดียว มาเลาะเบิ่งซื่อดอก หามาลักโป่งหวา ผักหวาน ผักหวานป่า โอ้ ต้นนี้ ต้นนี้โป่งอยู่นี่ โป่งหลาย โป่งหลาย นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็โป่งอยู่ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็โป่งอยู่พุ้น โอ้ โป่งหลายอยู่ นี่ ยอดอ่อน พุ้น แล้วเดี๋ยวเก็บหวานก่อน สองต้น ได้สองต้น เท่านี้ล่ะ เดี๋ยวไปหาต่ออีก สิมีอีกบ่ แต่ว่าเห็นไว้หลายอยู่ แต่ว่าสิมียอดบ่ล่ะ ไปเบิ่งกัน นี่ต้นผักหวาน กำลังป่งยอดใหญ่ มีต้นน้อย แต่ว่าป่งอยู่ หวานต้นไม่ใหญ่ ต้นน้อยๆ เก็บสะสมไปเรื่อย ได้หลายเติบแล้ว ใกล้พอแกงแล้ว เก็บไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อย เมื่อยอะ บ่ธรรมดาเลย เก็บเอาไว้ก็ได้ ย่างได้บ่หลายดอก ว่าได้สามสี่ต้น แต่ว่าอาการเมื่อยล่ะ ย่างบืนน้อยๆ ก็เมื่อย โอ้ ได้ต้นหนึ่งต้นน้อย แม่นบ่ โอ้ แม่นเด้อนี่ ต้นน้อย ต้นน้อย แม่น บ่แม่น ไม้หวาน แม่นซ้ำ ตาลาย เมื่อยแล้ว ตาลายแล้วบัดนี้ เห็นยอดไม้ไว้ยอดหวาน ไปติดตามกัน ได้หลายสิเอาให้เบิ่งดอก ได้ส่ำใด ไปมาก็เบิ่งบ่ออกเลย ยอดหวานเป็นได ยอดไม้เป็นไดบัดนี้ เมื่อยตาลาย แนมบ่ออกเลย โอ้ พุ้น รถจอดอยู่พุ้น เมื่อย เมื่อย อู้ อีกต้นหนึ่งอยู่ข้างทางก่อน มียอดบ่น้อเนาะ เบิ่งก่อนนะ พุ้น ล้อรถ คือสากมาได้วะ พุ้น แม่นบุ ตาลาย เบิ่งก่อน นี่อยู่ข้างทางเลยวะ ฮอยคนขึ้น พุ้นน่ะ ฮอดไม้กาดขึ้น แล้วก็โป่งบ่หลายดอก แต่ก็โป่งอยู่ ยอดมันยาว ยอดมันยาว ยอดสั้นๆ พุ้น กำลังโป่ง แต่บ่ดอก มันสั้นโพด ถ้าคนอื่นบ่เอาซะ เมื่อยละ โอ้ นกลงกินน้ำ ฮ้องแซวๆ ซุ่ม เขาจอบนกลงกินน้ำ เฮ็ดซุ่มอย่างดี นกกินน้ำ ฮ้องแซวนก สิหลายแล้วผู้ชม มันฮ้อน เขาก็มาหาหวานตั๊ว เขาฮอยจอบนก โอ้ย ผักหวานสองต้น สองต้น สองต้น มียอดบ่ มีอยู่ ยอด ต้นน้อย ยอดโป่งดีอยู่ โอ้ย ยอดน้อยๆ โป่งดี แต่ว่าต้นใหญ่บ่ค่อยอยากโป่งปานใด ต้นใหญ่ยอดสั้น ยอดบ่ค่อยมีต้นใหญ่ นี่กำลังสิโป่ง โอ้ย ยอด ต้นใหญ่ก็จ่งไว้ให้เขาเอาซะ ของบ่เอาดอก ผู้เพิ่นมาหลังก็สิได้อยู่ดอก บ่เอา ยอดสั้น เอาแต่ต้นน้อยๆ ละ ยอดยาวดี ต้นน้อยสิ ยอดยาว เอาละ ไป เก็บเบิ่งกัน เมื่อย ผักหวานต้นนี้ อยู่ทางเลย คนคือสิบ่เอาส่ง พุ้น โป่งยอด ต้นบ่ใหญ่ เขาว่ามันน้อยเด้อนี่ ยอดอย่างยาวเลย ก็สิขึ้นไปเก็บเทิงเขาส่ง แต่บ่ไปดอก เอาต้นนี้ก็พอแล้ว เมื่อย บ่ไหว ลิ้นดอกล่ะ เก็บต้นนี้ก็พอ ว่าสิเซาแล้วมาพ้ออีก อดบ่ได้ ต้นบ่ใหญ่ดอก แต่ยอดหลาย ก็เลยสิได้เก็บอีกละ พี่ กำหนึ่งล่ะ บ่ได้เอาถุงมา เมื่อยแล้ว หิวน้ำก็หิว น้ำอยู่รถพุ้น ว่าสิพอไอ้นี่ เก็บไว้ก่อนเนาะ เสียดายมัน เมื่อยแล้ว พอละ ส่ำนี้ เอาแค่พอกิน บ่หลาย เมื่อย นี่แกงนี่ละ จักสี่ห้าต้นละ แต่มันบ่ค่อยโป่งปานใด ต้นใหญ่บ่ค่อยโป่ง โป่งแต่ต้นน้อยๆ เอาแค่พอกิน คลิปนี้ไว้ดีครับ คลิปหน้าถ่ายใหม่ดอก มาเก็บหวาน เมื่อย ส่ำนี้พอละ